Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะสำหรับบริษัทเปิดใหม่ อยากใช้ e-Tax Invoice Receipt บ้าง ต้องเริ่มยังไง สำหรับบริษัทเปิดใหม่ที่กำลังเติบโต การมองหาเครื่องมือที่จะช่วยให้การดำเนินธุรกิจคล่องตัว ลดภาระงานเอกสาร และก้าวทันยุคดิจิทัล ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นคือการนำระบบ e-Tax Invoice Receipt มาใช้งาน มาทำความรู้จักกับ e-Tax Invoice and e-Receipt e-Tax Invoice Receipt คือระบบจัดทำเอกสารในระบบ e-Tax Invoice Receipt ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการลงลายเซ็นดิจิทัลลงบนเอกสาร แล้วส่งมอบให้กับลูกค้าและกรมสรรพากร และยังจัดเก็บเอกสาร e-Tax Invoice Receipt ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยเอกสาร e-Tax Invoice Receipt มีทั้งหมด 8 เอกสาร ดังต่อไปนี้ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีอย่างย่อยอิเล็กทรอนิกส์ ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบส่งของ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบเพิ่มหนี้อิเล็กทรอนิกส์ และใบลดหนี้อิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาทำการลงทะเบียน e-Tax Invoice Receipt หากต้องการใช้ซอฟต์แวร์ Leceipt ให้ติดต่อที่ LINE OA @Leceipt ก่อนทำการลงทะเบียน e-Tax Invoice Receipt การเลือกซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt ที่เหมาะสม โดยทำการพิจารณาเลือกซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt โดยมีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt ควรใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง รองรับการลงลายเซ็นดิจิทัลบนเอกสาร e-Tax Invoice Receipt หากธุรกิจของท่านขายสินค้าลง Marketplace ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop หรือว่า LINE Shopping ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt นั้นควรสามารถเชื่อมต่อกับ Marketplace ของท่านเพื่อทำการออกเอกสารได้ หากท่านมีซอฟต์แวร์บัญชีอยู่แล้ว เช่น Peak TR Cloud QuickBooks หรือ Xero การเลือกซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt นั้นก็ควรสามารถเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์บัญชีดังกล่าว เพื่อออกเอกสารได้ ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice Receipt นั้นสามารถเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ภายนอกได้ ซึ่งซอฟต์แวร์ Leceipt มีคุณสมบัติทุกข้อ ดังที่ได้กล่าวมา สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ
ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ PDF เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า โดยสามารถคลิกส่งผ่านอีเมลที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ
และยังมีไฟล์ XML ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com และติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @Leceipt